สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel และเกมมากคือเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Where Am I Alice in the อะไรวะ Alice in a Mad Tea Party โทษที
Have you any idea why?
เกมนี้ครับก็เป็นเกมแนว deduction นะครับผมที่เราจะต้องพยายามหาให้ได้ครับว่าเพื่อนที่เล่นกับเราเนี่ยเป็นใครนะครับคือแต่ละคนเนี่ยก็จะได้รับบทเป็นตัวละครตัวละครหนึ่งที่อยู่ในปาร์ตี้น้ำชานะครับใน Alice in Borderland นั่นเองนี่ก็เป็นธีมของมันนะครับแต่ละคนก็ได้การ์ด character อะไรเงี้ยนะครับก็ต้องหาได้เขาเป็นใครเพื่อที่เราจะได้ขโมยแต้มเขาอะไรเงี้ยรวมถึงเราก็ต้องพยายามทำให้เราเนี่ยได้แต้มเยอะที่สุดด้วยในปาร์ตี้น้ำชานี้คืออารมณ์เหมือนได้กินน้ำชาเยอะสุดอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูรีวิวกันดีกว่าครับบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ย ของอุปกรณ์น่ารักคิคุมากๆเลยน่าจะถูกใจใครหลายคนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าดูรีวิวแล้วถูกใจนะครับ ก็เกมนี้สนับสนุนโดย Board Game Academy อีกแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากได้เกมนี้ก็ลองไปดูที่ Shopee หรือว่าหน้า Facebook Page ของ Board Game Academy ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตัวเกมกันเลยครับ โอเคครับ มาดูหน้าตาเกมแล้วบอกว่าน่ารักมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็นโต๊ะน้ำชา ก็มีอุปกรณ์น้ำชานั้นเหมือนแบบ เป็นกระเบื้องเลยนะเหมือนเป็นกระเบื้องชุดกระเบื้องเล็กๆเลยนะครับ ก็สวยงามเอาจริงแค่นี้ตั้งโชว์ก็สวยแล้วนะครับ แล้วก็จะอันนี้จะเป็นแต้ม แต้มจะเป็นมาในรูปแบบสแตมนะครับ เริ่มมาเนี่ยเราจะมี 2 แต้มนะครับ แล้วก็จะมี player board มานะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นอะไรวะ เป็น reference นะครับว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างมี point ยังไงบ้างนะครับ เอาไว้ดูว่าใครมี point เยอะสุดก็จะได้แต้มนะครับเนี่ยเขาบอกอยู่ว่าจะได้แต้มเนี่ยที่ 1 5 แต้มที่ 2 3 แต้มที่ 3 1 แต้มที่ 4 ไม่มีแต้มนะครับ แล้วก็เล่นอย่างเงี้ย4รอบในกรณีที่เล่น 4 คนนะ ส่วนการเล่น 3 หรือ 2 คนก็ลองไปดูคู่มือแล้วกันนะครับ เพราะคู่มือเนี่ยก็มีบอกเป็นภาษาไทยด้วยนะครับเดี๋ยวเล่น 4 คนเราจะใช้หมด 4 ตัวละครนะครับผมแต่มันมีไหม6เนี่ยเพราะว่ามันเป็นเวอร์ชั่นที่เรียกว่าเป็น first print แล้วเขาแบบมีเป็น promo ตัวละครให้เราใช้แค่ 4 เท่านั้นนะครับ แต่ถามว่าเล่น6ได้ไหมเล่น 6 ก็ได้นะ ก็จะเพิ่มความยากไปทำให้การเดาตัวละครเนี่ยยากยิ่งขึ้น ซึ่งสามารถทำได้นะครับ ก็แล้วแต่เลยนะ ถ้าอยากจะทำเป็น house rule ไปนะครับ แล้วก็ไอแผ่นนี้นะครับ เราก็จะเอาตัวละครที่ไม่ได้ใช้ออกนะครับ ก็จะมี 4 อันใช่ไหมแล้วเราก็จะสับครับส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 ับแล้วก็แจกให้ผู้เล่นคนละ 1 อันคว่ำนะครับ ทุกคนก็จะได้เนี่ยคนละ 1 อันไปนะครับ ซึ่งเนี้ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกให้รู้ว่าเราเนี่ยเชียร์ใครอยู่นะครับ อันนี้เราเชียร์อลิสนะครับ หรือพูดง่ายเราเล่นเป็นอลิสก็ได้นะครับ เราต้องทำให้อลิสเนี่ยมีกินน้ำชาให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ก็จะถือว่า จะได้แต้มเยอะถ้าเป็นที่ 1 ก็ได้ 5 แต้มอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วแต่ละคนก็จะได้จดหมายปิดผนึกครับ โดยที่จะเป็นรูปตัวละครต่างๆ ที่มีอยู่ในเกมนี้นะครับ เนี่ยมีอลิส มีแมว มีตัว อะไรแฮตเตอร์นะครับ แล้วก็มีตัวน้องกระต่ายนะครับผมตามนี้เลยนะครับ โอเคก็ เกมนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับพอถึงตาเราเราจะเลือกทำได้3อย่างนะครับอย่างแรกคือเราสามารถที่จะเอาอุปกรณ์น้ำชาเนี่ยมาวางจัดวางที่โต๊ะได้นะครับเวลาจัดวางที่โต๊ะอันนี้แล้วแต่จะจัดโต๊ะยังไงนะอันนี้ผมตัดแบบอย่างนี้เพื่อจะได้แบบสวยงามเวลาถ่ายนะครับไม่มีอะไรนะครับก็พยายามแบ่งโซนให้ชัดเจนว่าโซนนี้เป็นของเก้าอี้ตัวนี้โซนนี้เป็นของเก้าอี้ตัวนี้โซนนี้เป็นของเก้าอี้นี้โซนนี้เป็นของเก้าอี้ตัวนี้นะอะไรเงี้ยนะครับก็แบ่งให้ชัดเจนเพราะว่าเวลาเอามาวางเราต้องเลือกว่าเราจะวางให้เก้าอี้ตัวไหนนะครับซึ่งเราสามารถหยิบอันไหนก็ได้1ชิ้นแล้วก็มาวางแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีแต้มที่ไม่เหมือนกันซึ่งก็จะมีบอกใน reference card อยู่นะครับเนี่ยจานเล็ก1แต้มจานใหญ่2 point เรียกว่า point ดีกว่ามันไม่ใช่ VP ไม่ใช่ victory point มันเป็น point ของปาร์ตี้น้ำชานะครับและเดี๋ยวใครมี point ของปาร์ตี้น้ำชาเยอะที่สุดก็จะได้แต้มตามนี้เรียงมาเรื่อยๆนะครับอันเนี้ยก็1 point 2 point ถ้วยน้ำชา1 point ใช่ไหมแล้วนี่จะเป็นถ้วยน้ำตาลโถน้ำตาลนะครับจะได้1 point ตามจำนวนถ้วยน้ำชาที่อยู่ข้างหน้าเขาอันนี้เหยือกนมก็จะได้1 point ตามจำนวนถ้วยน้ำชาเหมือนกันเลยพูดง่ายคือเหมือนกันแต่อันนี้แต้มจะเยอะหน่อยอันนี้เป็นการน้ำชาเลยนะครับซึ่งก็จะได้2 point ตามจำนวนถ้วยน้ำชาที่อยู่ข้างหน้าเขาถ้วยน้ำชาแล้วนะจานไม่เกี่ยวจานจะเหมือนเป็นแต้มที่แยกเป็นเอกเทศเลยนะครับซึ่งผมอาจจะประเดิมด้วยจานใหญ่เปิดมาอย่างนี้ป้างเนี่ยจบตาผมแล้ว นี่คือสิ่งที่ทำได้คือหยิบชิ้นหนึ่งมาวางบนโต๊ะนะครับอย่างที่สองที่สามารถทำได้ครับก็คือเอาคนเนี่ยมานั่งโต๊ะนะครับเลือกได้เลยตัวไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวของเรานะครับอาจจะแบบว่าเฮ้ยผมหยิบแมวแล้วกันผมไม่รู้ว่าของใครแหละแต่ว่าก็ทำให้คนอื่นจับเราไม่ได้ไงว่าเราเล่นเป็นตัวอะไรเพราะเราต้องพยายามอย่าให้คนอื่นรู้ครับว่าเราเล่นเป็นตัวอะไรนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยตัวของเราต้องอยู่ในที่นั่งที่มีของอยู่เยอะที่สุดนะครับเพื่อที่จะได้แต้มเยอะที่สุดนั่นเองนะครับ อย่างที่สามที่สามารถทำได้ก็คือสามารถที่จะส่งจดหมายปิดผนึกเนี่ยไปให้เพื่อนได้นะครับสมมุติมีคนส่งมาให้ผมแล้วกันผู้เล่นสีเขียวส่งมาเฮ้ยผมเนี่ยเป็นอลิสแน่นอนนะครับไม่รู้กูส่งมาไว้ก่อนเอ้ยผมเป็นแมวเขาคิดว่าผมเป็นแมวแล้วกันผมเอาแมวไปลงนะส่งมาครับพอส่งมาเนี่ยเราก็จะเอามาวางไว้ชึบน่าจะตรงนี้นะผมไม่รู้ว่าใช้ยังไงเหมือนกันนะครับก็คือวางเรียงไปเรื่อยๆนะครับก็ว่าเฮ้ยเขาเดาอะไรมาบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวตอนจบรอบค่อยมาเปิดดูว่าเดาถูกหรือเปล่าถ้าเดาถูกเราจะโดนขโมยแต้ม2แต้มก็คือแต้มที่ให้มาแต่แรกเป็นแต้มเอาไว้เผื่อโดนขโมยนะครับแต่ถ้าแต้มเราไม่มีให้ขโมยก็ อย่าไปเดาเขาเลย <laughs> อย่าไปเดาเขาเลยนะครับก็เขาต้องมีแต้มขโมยด้วยแต่เดี๋ยวนับแต้มจากตรงนี้ก่อนแล้วค่อยมาโดนขโมยแต้มอีกทีหนึ่งจากตรงนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะยังไงก็ไปดูคู่มืออีกทีนะครับเพื่อความถูกต้องนะครับคู่มือมีภาษาไทยนะครับอันเนี้ยเราก็จะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับพอถึงตาเราเลือกระหว่างเอานี้วางสักที่นึงหรือว่าเอาคนมานั่งหรือส่งจดหมายปิดผนึกไปหาคนอื่นนะครับเพื่อเดาว่าเขาน่าจะเป็นตัวนั้นนะครับผมเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ทุกคนนั่งประจำที่จนหมดแล้วแบบคนสุดท้ายมานั่งปึ้งรอบนี้ก็จะจบแล้วนะครับสมมุติว่าจบด้วยแบบนี้แล้วกันมันนะ อันนี้อย่างนี้อะไรหยิบง่ายๆมากันอันนี้2ใบซ้อนไปเลย อันนี้มี น้ำชา1ถ้วย1น้ำชา อันนี้มีอย่างนี้ไปเลย แล้วพอเอาออกมามันจะสวยครับอย่างนี้ไปเลย แล้วก็ อันนี้ อันนี้อยู่ตรงนี้แล้วกัน แต่เราต้องพยายามรู้ด้วยนะว่าเฮ้ยอันไหนของใครวะนะครับเดี๋ยวงงเดี๋ยวงง อ่ะนี่อย่างนี้แล้วกัน อ่ะสมมุติจบเกมแบบนี้จบเกมแบบนี้เนี่ยแบบคนสุดท้ายมานั่งปึ้งจังหวะที่เป็นอย่างนี้เลยนะครับเราก็จะมานับ point กันนะครับอันเนี้ย1 2 3 4อลิสได้4 point นะครับตัวนี้ได้2 point จะได้2อันอันนี้2 3 4อันนี้ได้ตามจำนวนชาก็อีก2แต้มก็คือ6แต้มอันนี้ แต้มตามจำนวนชา2แต้มอันนี้ก็คือ2 3 4 5อันนี้5นะครับ6 5อันนี้ก็เป็นที่1ที่2ที่3นั่นเองที่1ก็ได้ไปทั้งหมดกี่แต้มนะ5แต้มมาใช่ที่1ได้ไป5แต้มก็หยิบแต้มมานะครับเก็บไว้นะครับคนเป็นแมวก็ได้5แต้มไป ที่2อันนี้ใช่ไหมที่2ได้กี่แต้มอ่ะนั่นนะ คือมันจะมีกราฟอยู่นี่ไงที่2ได้3แต้มที่3ได้1แต้มแล้วก็ที่4ไม่ได้แต้มนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาเปิดตรงนี้ครับว่าเฮ้ย เราก็จะเปิดเฉลยก่อนเราเป็นคนนี้นะครับ แล้วก็ ทายถูกไหมถ้าทายไม่ถูกไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เอาการ์ดคืนมาอันนี้สีเขียวทายมาแต่ถ้าเกิดว่าเขาทายเป็นอลิสมาเนี่ยเราก็ต้องเอา2แต้มเนี่ยให้คนที่ทายถูกนะครับเมื่อให้เสร็จปุ๊บค่อยเปิดใบที่2ใบที่3ตามลำดับนะครับใครทายก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนนะพอเราเปิดใบที่2มันถูกแต่ว่าเราไม่มีแต้มให้แล้วก็ไม่ต้องนะครับก็เล่นอย่างเงี้ย4รอบนะครับสำหรับการเล่น4คนนะครับพอเล่น4รอบเนี่ยพอเล่นเสร็จปุ๊บก็เคลียร์ถ้วยพวกนี้ออกนะครับแล้วค่อยเริ่มรอบใหม่เอาคนเอาไปนะครับ อ่ะแล้วก็เริ่มรอบใหม่ได้แค่นี้เองนะครับเล่น4รอบแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะครับนี่ก็คือ Where am I Alice in a Mad Tea Party นะครับเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผม ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่ใครเห็นก็อยากได้นะครับมันสวยมากไม่ว่าจะเป็นชุด โต๊ะเก้าอี้ชุดถ้วยน้ำชาตัวละครเราที่มาแบบอย่างเงี้ยต่อให้ไม่ได้เป็น miniature แต่มันดูคลาสสิกดีนะดูแบบเป็นตัวไม้หนาๆอย่างเงี้ยแล้วก็วางไว้นะครับแล้วก็ artwork เนี่ยก็ดูแบบแฟนตาซีแฟนตาซีซีดๆดูแบบเป็นสีแบบออกพาสเทลพาสเทลสวยมากเลยเวลาจังหวะที่แบบวางจนครบแล้วก็วางเครื่องน้ำชาอะไรเงี้ยนะครับคือไม่ต้องเก็บใส่กล่องก็ได้แบบวางแล้วก็เก็บใส่ตู้กรอบไว้นี้ก็สวยนะครับก็สามารถที่จะเรียกว่าเป็นของสะสมได้นะครับตัวแต้มอะไรพวกนี้ก็ทำสวยนะคือทุกอย่างทำเข้าธีมหมดเลยครับทำเข้าธีมหมดเลยนะครับ ก็ component นี่เรียกว่าสุดยอดสุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็ไอตัวนี้ก็ไม่ต้องกลัวแตกเพราะเขาก็มีกล่องเนี้ยมาให้เก็บนะครับเราก็สามารถที่จะเก็บใส่ตรงเนี้ยแล้วก็ครอบไว้มันก็จะไม่ดุกดิกดุกดิกนะครับเพราะมันน่าจะเป็นกระเบื้อง ผมไม่รู้ดิผมว่าน่าจะเป็นกระเบื้องว่าน่าจะเป็นกระเบื้องเลยนะครับคือ เนี่ยมันคือกระเบื้องเลยครับแต่เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เพ้นลายสวยงามเป็นลายดอกไม้เนาะแล้วก็ขอบเป็นสีทอง โอ้สวยมากคือเห็นแล้วแบบโคตรอยากได้นะครับแล้วก็พอได้เล่นครับก็รู้สึกว่าโอเคเกมถือว่าดีจัดว่าดีเลยนะครับตอนเล่นก็เพลิดเพลินดีนะครับแต่เป็นเกมที่ เรียกว่า fix ผู้เล่นไปหน่อยเพราะต้องเล่น 4 คนอ่ะเกมนี้เล่น 4 คนจะสนุกนะครับพอเล่น 3 หรือ 2 คนมันจะมี bot ถ้าจะไม่ผิดนะเรื่อง bot ก็เราไปอ่านดูด้วยกันว่ามันจะเล่นยังไงแต่แล้ว bot ไม่ได้ทำอะไรมันก็แค่แบบมีตัวลมๆมาสักตัวหนึ่งเอาไว้วางหลอกคนอื่นแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เล่น 4 คนยังไงก็ดียังไงก็ดีนะครับแล้วก็การเล่นไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ซับซ้อนมากก็เอานี้วางหรือว่าช่วยน้ำชาวางหรือว่าจะเดาว่าเขาเป็นใครอะไรเงี้ยอาจจะสอนยากหน่อยเพราะมันจะมีเรื่องของpoint ของน้ำชานะกับแต้มที่แบบเอาไว้นับจริงๆว่าใครชนะแพ้อะไรเงี้ยมันไม่ใช่เอาไปปนกันอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เรื่องของการแบบพยายามที่จะ โอ๊ยโทษที มือถือสั่นผมลืมเปิดไอ้นี่ผมลืมเปิด Airplane Mode ก็คือพยายามที่จะ เดาคนอื่นว่าเขาเป็นตัวอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะครับโอเคก็คือเดายากพอสมควรเพราะไม่ค่อยมีใครทำอะไรตรงๆอ่ะแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรตรงๆเราก็จะไม่ได้แต้มถูกไหมเราก็ต้องพยายามทำอะไรตรงๆเพื่อให้เราได้แต้มด้วยอย่างน้อยก็เป็นที่2ที่1ที่2อะไรเงี้ย ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต้มก็จะเยอะแล้วสุดท้ายก็อาจจะชนะเกมได้นะครับนี่ก็คือ Alice in Wonderland นะครับแต่พอมาเล่นเอาจริงแล้วพอมาเล่นแล้วก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใหม่นะแค่ของมันสวยนะครับแต่ว่าระบบเกมอะไรเงี้ยก็พูดตรงๆเลยก็คือไม่มีอะไรเรียกว่าไม่มีอะไรดีกว่าไม่ได้ต่างจากเกมอื่นอะไรที่เคยเล่นมาแล้วก็ถามว่าสนุกกว่าไหมก็ไม่ได้สนุกกว่าด้วยนะครับแต่ถามว่าสนุกไหมสนุกครับสนุกครับก็เป็น feeling ดีๆที่เล่นเกมนี้เนาะก็สนุกเพลินๆเรียกว่าเพลินๆดีกว่าเพราะว่าของมันสวยด้วยเวลาเล่นของสวยๆมันก็ทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลินไปกับมันด้วยแล้วก็รวมถึงการเล่นที่แบบต้องเดาว่าใครเป็นอะไรเนี้ยก็เป็นความสนุกที่ปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วนะก็เป็นอะไรที่สนุกดีนะครับบับบับกันเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรเรียกว่าไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรดีกว่านะครับนี่ก็คือ Where Am I Alice in the Mad Tea Party นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกมที่ดีครับก็ใครที่เห็นแล้วสนใจคือโหมันสวยมากนะครับแล้วก็ราคาเรียกว่ารวมทุกอย่างนี่คุ้มค่ามากๆเลยขอโทษไม่ได้เปิด Airplane Mode อาจจะได้ยินสั่นเรื่อยๆนะโอ้ยทำไมคุณลืมวะนะครับก็สามารถไปดูได้ที่ร้าน Board Game Academy นะครับผมซึ่งก็น่าจะมีขายอยู่นะครับ ทั้ง Facebook แล้วก็ Shopee นะครับ Where Am I Alice in a Mad Tea Party เวลาดูคลิปผมแล้วก็ไปซื้อตามร้านอะไรพวกนี้ก็บอกได้นะว่ามาจาก Zemaki มาจากเก่ง Zemaki แนะนำมาอะไรเงี้ยนะครับผมเพราะว่าเขาได้มาจ้างเราต่อนะครับแล้วขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับสำหรับเกมนี้ที่ทำให้ลองเล่นแล้วก็ไม่รีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้